คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น แล้วก็บริวารเนี่ยชอบมาปีนเกลียวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนิสัยของคนที่เราจะต้องได้เจอในชีวิต ก็อย่าไปคิดเยอะคิดมากค่ะ ปล่อยใจสบายๆ เพราะว่าชีวิตเราเกิดมาเป็นผู้นำเนาะ ก็นำไปเลยค่ะ นำให้สุดนะคะ ถัดมาค่ะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ชอบทำงานบริการเนาะ เป็นคนรักสวยรักงาม ในบางครั้งบางทีอะค่ะ ถ้าทำงานเลขาเนี่ยเราก็อาจจะเสียเปรียบผู้ใหญ่ได้นะคะ ผู้ใหญ่อาจจะให้โทษ เป็นเลขาแล้วก็อาจจะโดนแบบเจ้านายแบบจิจะอีอะลวนลามอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อย่าใจดีมากจนเกินไปก็แล้วกันค่ะ ถัดมานะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนั่นเองค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ สายลุยสายบู๊คิดเร็วตัดสินใจเร็วนะคะ ไม่ยอมใคร ไม่ยอมพอๆกับคนเกิดวันอาทิตย์เลย แต่ว่าเราไม่ยอมยิ่งกว่านะคะ ถ้าตัวของเราเองอะค่ะ ขอให้ระวังในเรื่องของซีสต์น้ำเหลือง การดูแลตัวเอง แล้วก็ของมีคมบาดแผลนิดนึงนะคะ การใจร้อนต่อยตีกับคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ระวังนิดนึง แต่ดวงของคุณนะคะ เกิดมาเพื่อปกครองค่ะ สังเกตดูนะคะ ส่วนใหญ่คนที่เกิดวันอังคารเนี่ย ก็จะเป็นแบบ เอ่อ อาจารย์ชัชชาตินะ เกิดวันอังคาร เป็นแบบคนใหญ่คนโตอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็รักษา power แล้วก็ เอ่อ มีพระเดชพระคุณให้มันมากขึ้นนะคะ และถัดมาค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวันนะคะ ก็ตัดที่ หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเนาะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะ ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องช่องปากนิดนึง เรื่องของ เอ่อ การผ่าตัดมีฟันคุดอยู่นะคะ แต่จริงๆแล้วตัวของคุณเองเนี่ยเป็นคนที่พูดเก่ง จาจาเก่ง สื่อสารเก่งนะคะ เป็นนักพูด นักปิดการขายที่ดีมากๆเลยทีเดียว ทำคอนเทนต์ก็เก่ง พูดจาอะไรก็แบบฟังแล้วมันรื่นหูอะค่ะ ก็เป็นข้อดีของคุณนะคะ ถัดมาค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยค่อนข้างโชคดีมากๆเลยที่เป็นคนที่แบบคิดแล้วก็ส่วนใหญ่จะมีเซนส์นะคะ เป็นคนที่ปัญญาดี เฉลียวฉลาด แต่คุณนะคะ ในบางครั้งบางทีอาจจะมีความฉลาดแกมโกงเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ ขอให้ระวังการคบเพื่อนที่เกิดวันเสาร์ หรือก็คนที่เกิดวันราหูที่เป็นพุธกลางคืนเนาะ อาจจะนำพาคุณไปสู่ความไม่ดีขึ้นได้ก็ระวังระวังนิดนึงค่ะ ถัดมานะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ขอให้ระวังนิดนึงค่ะในเรื่องของการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานที่ลุ่มหลงมัวเมา คือตัวของคุณเองเนี่ยชอบความสนุกเนาะ สนุกสนาน ชอบแต่งหน้า ชอบเจอผู้คน ชอบปาร์ตี้ ชอบแฮงเอาท์ อันนี้คือลักษณะนิสัยของคุณ แต่ขอให้ระวังนิดนึงในเรื่องของแบบการลุ่มหลงมัวเมาจนมากเกินไป คุณอาจจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ระวังนิดนึง แล้วก็ตัวคุณเองอ่ะอาจจะเป็นโรคภูมิแพ้ โรคเกี่ยวกับปอด แพ้ควันบุหรี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ take care ดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ ถัดมาค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ตัวของคุณเองอะค่ะ ทำอะไรแบบทำละเอียด ทำนาน แล้วก็ชอบแบบเก็บเก็บเก็บ เป็นคนกดดันตัวเองนะคะ แล้วก็อยากให้คนได้ด่า อยากให้คนได้พูดเฉียว พูดแล้วโอ้โห ไม่ได้อะตายตายกันไปข้างนึงเพราะว่าเราเก็บไงแล้วพอเราพูดเราพูดหมดแตกคือแตกหักคือหักตายตายไปคือแบบไม่เผาผีอะอันเนี้ยคือจะเป็นลักษณะนิสัยของคุณนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วค่ะสำหรับคนที่เกิดวันราหูหรือว่าพุธกลางคืนนะคะก็ตัวของคุณเองค่ะจะมีความใจใหญ่ใจโตแนะนำให้คบเพื่อนเกิดวันเสาร์จะส่งเสริมกันดีมากๆเลยนะคะแล้วก็พอใจใหญ่ใจโตแล้วเนี่ยถึงไหนถึงกันแล้วก็เป็นคนที่แบบเล่นหวยขึ้นยินดีด้วยนะคะเล่นการพนันขึ้นระวังเรื่องของการชอบกินแบบสุราเมรัยการเที่ยวนิดนึงนะคะก็นี่คือดวงคนที่เกิดทั้งแปดวันนั่นเองค่ะตรงไม่ตรงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ